ทำงานเสร็จแล้วนะคะ อาบน้ำนะคะสระผมแล้วก็ขัดผิวด้วยนะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยในทุกคืนก่อนนอนนะคะ นี่จ้า NISITSERUM นะคะ เซรั่มเกลือหิมาลายันตัวนี้เลยใช้ดีบอกต่อนะคะทุกคนก็ไปซื้อมาจาก Watsons ภูเก็ตนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะสั่งออนไลน์ก็ได้บอกเลยหมอก่อนนะคะ ปัญหามีสิวนะคะ ผิวหมองคล้ำมีจุดด่างดำผิวไม่เรียบเนียน แล้วก็ปัญหาผิวขาดน้ำตัวนี้ช่วยได้ทุกคนเดี๋ยวจะมาทาให้แลกันเลยนะคะ ตัวนี้ใช้เป็นประจำทุกคืนก่อนนอนหัวเช้าพันนี้ค่ะ ตื่นถึงอาบน้ำล้างหน้าก็ใช้ตัวนี้แล้วก็ก่อนนอนนะคะ ทาพันนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วหน้าเลย เนื้อครีมเข้มข้นมากไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะสารสกัดจากธรรมชาติไม่มีน้ำหอมนะคะ เป็นเกลือหิมาลายันตัวนี้นะคะใช้ดีมากทุกคนบอกต่อนะคะ นี่เนื้อครีมเกลี่ยง่ายมากนี่จ้า นี่ใครอยากผิวหน้าสวยๆต้องตัวนี้นะคะ NISITSERUM เซรั่มเกลือหิมาลายันจ้า ไปแล้ว